เลยนึกว่าแบบถ้าไปอยู่เนี่ยก็เลยไม่ไปเลย
ขณะนี้ท่านรองวิษณุวิทยาวราวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทใน ฐานะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมูลนิธิรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านวิษณุวิทยวราวัฒน์กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ ในคณะกรรมการพระภัย ต่างๆ และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับเดชมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
นางสาววาสนาช้างจันทร์อายุ สี่สิบ ปีนะครับได้รับเงินสงเคราะห์ นะครับ ฝากไว้ที่ใต้บัวครับ
ประจำจังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น พระราชทานเงินสงเคราะห์จำนวน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมทั้งสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัว ผู้ประสบคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว จากสถานการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าว ซึ่งทางราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งมอบเงิน